นี่จุ่มทางนี้จุ่มเป็นเส้นนี่เด้อ
โดย
จุ่มลงนี่จุ่มแบบสิ จุ่มลงแบบนี้ จุ่มให้มันวิดขีดลูกศรนี่
โดย
จะไปเหี่ยวใส่นี่เด้อแล้วก็แช่ไว้
ใช่ ว้าวแล้วอยู่อันนี้เนาะ เห็นนะบ่นี่
เห็นแล้ว
จักเดือนนะก่อนเนาะ
2 เดือน
ผัวเจ้านำมาเบิ่งนำ
<laughs>
ใช่มาเบิ่งอยู่ฮะ ขึ้นอยู่บ่ คันบ่ขึ้นแสดงว่าผิดพลาด ใช่
เปิดภาพมาพี่น้องเนาะ โล่งโจ้งโป้งบัดนี้ป้าโธ่เพิ่นพากัน เอาแต่เช้าแต่เสียวดิเลาะนี่พี่น้องเนาะ ตามที่บ่เสียงเบิ่งนี่ น่าจะได้ม้างรื้อๆออกแล้วพี่น้องเอ้ย ยินทางน้องปลาเพิ่นว่าสิได้หามแล้วก็โยกย้ายมา เบิ่งทรงสิบ่แม่นแล้วตามบ่เสียงเบิ่งนี่พี่น้องเนาะเพราะว่ามันโล่งไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นเครื่องของต่างๆก็ เก็บออก แต่ละมุมแต่ละแจ เนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ มาพบมาเจอกันคือเก่าเด้อเนาะกับตอนเช้า วันอาทิตย์ แดด ฮ้อนเอ้าแน่จักหน่อยมื้อนี้กับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ทางบ่เสียงเนาะพี่น้องเนาะ คลิปที่แล้วหรือว่าเมื่อวานนี้มาเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่นก็ ที่สำหรับทางน้องเพิ่นว่า เรื่องท้องนี่แหละพี่น้อง บ่เสียงก็ได้ ออกความคิดเห็นเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นบ่ฮู้ภายใน2 เดือนนี่ก็มันยังบ่มา แต่ถ้าไปกินยาเดี๋ยวมันจะกระทบกับ ในท้องหรือว่าคนน้อยหั่นแหละพี่น้องแต่ว่าเฮายังบ่ฮู้ดอกว่าน้องเพิ่นท้องหรือว่าบ่ท้อง บ่เสียงก็ได้เสนอ บอกน้องเพิ่นว่าสิซื้อเครื่องตรวจ เนาะพี่น้องเนาะเครื่องตรวจครรภ์ มื้อนี้ก็บ่เสียงก็ได้ซื้อมาให้ทางน้องเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะมีแต่ว่าเฮาก็ เข้าไปพูดไปคุยแล้วก็ลุ้นชมนำกันว่าผลตรวจนี่ สิออกมา2หรือว่าสิ1สิลบหรือสิบวกเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นจังไดก็ ให้กำลังใจทางครอบทางครัวเราเนาะพี่น้องเนาะทาง น้องปลาเพราะว่าตอนนี้ก็สิได้เฮือนได้ซานลานแป้นหลังใหม่หลังบักงามๆแล้วพี่น้องเนาะ เอาไปพี่น้องเข้าไปรับไปชม เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้องเปิดภาพมา เสียงคนน้อยให้แจ้วแจ้วแท้นี่เนาะ สังกะสี ตัดมาทางนี้ โล่งโจงโปงนี่รอพี่น้องเอ้ย อาจจะไล่ลื้อเนาะ ลื้อมากออกเบิดเลยอันนี้ป้าเป็นนี่ได้อันนี้เนาะ สงสัยคือคางนางไม้มันโบแข็งแห้ง ในการที่ยกย้ายแล้วนี่พี่น้องเอ้ย น่าจะมากเลยเนาะ โอ้ไปโอ้ อันมาทางนี้กันเนาะ มองหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำ กับเข่ากับน้ำ ฮ่าทุเนาะ ลึกแท้นี่บ่ อ้าวสองตูบอยู่น้ำกันใกล้กันเลยวันนี้ อู้เนาะ ใครอยู่ดอกทางบ้านนี่เพิ่นสามัคคีเพิ่นซอย อุ้มสู้เบิ่งแยงกันเนาะ เอาสบายดีทั้งน้องปลา
สบายดี
โดย น้ำเสียงนี่คล้ายๆกับน้องฮอนล่าเนาะเบาคล้ายๆกันใช่ไม้บ่เสียงอยู่ใส่
โดย
ป้าโธ่เนาะเป็นที่ได้อันนี้ ตอนที่แรกคือว่าสิได้ โจมได้ง่าย
โดย
บ่ได้ง่ายซ้ำบัดนี้เลยลื้อเลยบ่
<laughs> บ่ให้เขาวางแต่เช้า
ฮะ
<laughs> นั่งรถไฟเลยเฮาบ่ฮู้
บ่คือว่าสิได้ย้ายไปพุ่นบ่แม่นบ่
บ่
บัดนี้เลยลื้อออก
โดย
เป็นนี่ได้คือได้ลื้อออกเนาะ
เฮาถามแม่ย่าเฮาแม่ย่าเฮาว่าเรือออกก็ได้
เอาถามใหม่แล้วแม่นบ่
โดย
โอ้แม่ย่านี่ก็ใจดีเนาะ
โดย
เอาตามใจลูกไผ่เด้นี่
โดย
ปกตินี่บ่ได้เด้แบบนี้เนาะ
โดย
แม่ย่าใจดีพี่น้องเอ้ย เอาแต่เช้าดีดอนเนาะ
โดย
ผู้นี้บ่ลูกชาย
โดย
ลูกชายคนกกผู้นี้เนาะ บัดนี้กำลังกะเกียมอันนี้บ่เนาะ หม่องที่รับที่นอนบ่บัดนี้นะ
โดย
มันคือน้อยแท้นี่มันสิเป็นนั่นบ่นี่ คือบ่เอาดีๆแน่เนาะ
จัก
อ๋อนี่ตัววัดบ่อ๋อ เอาตัวใหญ่ๆเบิ่งเนาะมันจัง ลมมาหลุดใช่ได้
<laughs>
ทางน้องปลาพี่น้องเนาะ หลังจากลงคลิปไปเมื่อวานนี่กับพี่น้องก็คอมเมนต์มาหลาย
โดยขอบใจเด้อ
หนึ่งมานี่เรื่องราวที่ เลือดจางเนาะที่ผ่านมา
โดย โดย
แต่ว่ายังบ่ฮู้หรอกว่าสิเป็นอีกแต่ว่าพี่น้องเพิ่นเป็นห่วงอะนะ
โดย
เพราะว่าอาจจะ ท้องจังซี่นะเพิ่นท้อง
โดย จะไปอยู่ไกลวันไหน
เห็นได้บาดนี้ <laughs> เพราะว่าถ้ามีลูกมานี่
จะไปตัวจะไปตัว
ถ้ามีลูกปั๊บมานี่เลือดนี่จางนี่โอกาสเสี่ยงทั้งแม่อีกได้นี่
เอาไอก่อนเด้อขออนุญาตนะ
โดยอ่ะ เป็นไอแล้วบาดนี้ โอ้ <laughs> โดย เอานั่นแหละพี่น้องเอ้ย พร้อมตรวจบ่บ่เสียงซื้อมาให้แล้ว
เยอะ เนาะ
เนาะ
อันอ่อนกวด
เพราะว่าซื้ออันตรวจมาให้แล้วนะ ตรวจแล้วแหละเนาะ เพราะว่าอัน ถ้าว่าบ่ตรวจนี่บ่เชียงสิบอกเด้อ
โดย
ถ้าว่าบ่ตรวจเจ้าไปกินยาพิษนี่ถ้าเจ้าท้อง มันสิกระทบกับลูกได้
โดย
ตัวนี้เสี่ยงนี่เด้อตัวนี้นะเด้อ
เฮาตรวจแต่เฮาบ่อยากให้อายเบิ่ง
ฮะ
เฮา คืออันนี้มันตัวนี้มันกูกลม เฮายันบาปให้อายเบิ่งเฮากวด
เอ้า
แล้วเฮากวดนั่นให้เจ้าเบิ่งนั่นเฮายันบาป
บ่เสียงสิเอาให้เจ้าแล้วเจ้าไปตรวจเอง
โดยเฮาเข้าใจแล้วเฮาไปตรวจคนเดียวเฮา
นั่นแหละ
แต่เฮาบ่อยาก มันขึ้นจากมันบ่ขึ้นเจ้าสิเบิ่งนั่นนะ
มันสิขึ้นมาในนี่โลดน้องเอ้ยบ่ยากดอก นี่ มันบ่ใช่ปัญหาหรอกตัวนี้น่ะคือ นี่เจ้าไปเหี่ยวใส่ในนี่แล้วเจ้าฉีกออกแล้วเจ้าจุ่มไว้ประมาณจัก
โดย
5-6 นาทีเด้อ
โดย
ถ้ามันมีมันก็เป็น2ขีดถ้าบ่มีก็ ขีดหนึ่งเด้อน้องเด้อ
โดย โดย
เพราะว่าเราตรวจเราสิได้รู้ว่าถ้ามีลูกในท้องนี่ก็เราสิได้บำรุงแนวกินให้ลูกให้เต้า
โดย
มันสิได้ดูแลเพื่อมันสิรู้ง่ายได้ อันนี้บ่เชียงให้คำแนะนำ บ่แม่นว่าแนวในคำแนะนำบ่ดีได้อันนี้น่ะ
โดยดีแล้ว
อย่างที่เราไปกินยาพิษมานี่เอาอีกแล้วลูกเจ้าฮะ
โดย
เอาก็เลยซื้อมาให้มื้อนี้เด้อ
โดยขอบใจเด้อ
โดยเอาไปตรวจไปตรวจมาเดี๋ยวรอเบิ่งนำกันเลย
ที่บอก เฮาบ่ฮู้มันขึ้นจัก เฮาบ่เคยตรวจจักเทื่อ
บ่แม่นนี่ นี่เจ้าฉีกนี่
คือดังกลุ่มมันก็
เจ้า อัน เดี๋ยวเจ้าบ่เคยตรวจจักเทื่อบ่ซะ
โดยเฮาบ่เคยตรวจจักเทื่อ
เอาเดี๋ยวไปเชียงสิบอกเด้อ
โดย
นี่เจ้าฉีกนี่เจ้าฉีกปึ๊กออกมาโลดอาฉีกออกมา ดึงออกมาบัดนี้ นี่ตัวนี้ นี่จุ่มทางนี้จุ่มเป็นเส้นนี่เด้อ
โดย
จุ่มลงนี่จุ่มแบบสิ จุ่มลงแบบนี้จุ่มให้มันวิดขีดลูกศรนี่
โดย
เจ้าไปเหี่ยวใส่นี่เด้อแล้วก็แช่ไว้
โดย
เหี่ยวใส่นี่เต็มแล้วก็จุ่มไว้ประมาณจัก5 นาทีป้าไว้เดี๋ยวเจ้ามาหาบ่เชียงก่อนก็ได้เด้อเดี๋ยวจังเบิ่งผลตรวจนำกันบ่ยากดอก
โดย โดย
ไปน้องไปพุ่นละ เดี๋ยวบ่เชียงขอไมค์ก่อนนะมากดไมค์ก่อนก็ได้เดี๋ยวเบิ่งผัวเจ้าเฮ็ดเวียกก่อนก็ได้ โอ้บ่เคยตรวจจักเทื่อนี่เนาะ
โดย
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเอา
แกดึงที่ไหนมาแก
ไปเนาะตามนั้นแหละ แล้วก็จุ่มลงทางมันถึกที่บ่เชียงบอกหั่นเด้อ <laughs> อ่ะ นั่นแหละพี่น้องให้น้องเพิ่นไปตรวจแล้วจังรอ ผลตรวจนำกันเนาะระหว่างรอเดี๋ยวมาเบิ่งทาง บ่าวเพิ่นนี่ก็เนาะ ใครอยู่นี่มีห่มอยู่นี่เนาะ มันบ่แดดปานใด อ่ะ นี่แหละเนาะ ผ้ากระจาด สังกะสีนี่เอาเก่าแล้วเนาะบ่าวเนาะ
โดย
ได้นี่กันเนาะ คันว่าคือ คันคือบ่ซีเรียสนี่ เอาตอกไม้ใส่กับ อันต้นไม้นี่ยึดให้มันแน่นนี่
โดย
เนาะ <laughs> แล้วมีตะปูอยู่บ่
มี
ใส่กับต้นไม้หันก็ได้นี่ยึดใส่ตัวนี้แล้วมันสิแน่นแน่นะมันสิบ่โยกไปสิว่ามันยึดหลายตัว เฮือนอันหม่องจะอยู่นี่มันมีกกไม้อันนี้อยู่ เนาะเอาอันหม่องปุกน่ะสิปุกหม่องหันบ่เนาะ
โดย
โอ้
ปลูกมองเก่า
หม่องเก่าเนาะคันสิเว้าก็ รื้อออกไปหั่นแล้วก็ทำความสะอาด ใกล้สิได้ย่อได้แล้วนี่เพราะว่าสร้างเพิ่นก็ คือว่าขึ้นตอกเสาตอกหยังนั่นแหละเนาะ
โดย
โอ้ โดยเพิ่นสิได้ย่อมื้อใดซะเนาะ
วันคาน
วันคาน
โดย
มื้อฮื้อเนาะ
โดย
ย่อวันคานถือว่าเป็นวันครูวันแข่งอยู่ โดย แต่ว่าทางพี่น้องเพิ่นนี่ช่วยกันแต่เช้าอยู่ดอกเนาะ
โดย
อ๋อประมาณ
8 โมง7โมง
เฮิงเติบบ่น้องเฮ็ดเพื่อม้างแล้ว
ไวหลายคน ประมาณ2 ชั่วโมงนี่แหละ
2 ชั่วโมงเนาะ
โดย
คือว่าแหละม้างกับสร้างนี่ม้างนี่มันเร็วอยู่แล้วเนาะ
โดย
ถ้าเฮาสร้างมันอยากช้าอยู่แล้วมันหยังกันเนาะ <laughs> คือจังซี่ได้นี่เนาะเพื่อเจ้าสิเฮ็ดหยังก็ใช้เวลาอยู่เด้เพื่อสิแล้วนี่เนาะสร้างนี่แต่ว่าม้างมันก็แป๊บเดียวว่านะ เอาเฮ็ดเวียกโลดน้องเอ้ย เฮ็ดเวียกโลด
อนุญาตเด้อ
โดยเจ้า <coughs> โอ้ย ดูโลดเนาะ มีห่มกกหมากน้ำมด เย็นได้พี่น้องเอ้ยหม่องดาวนี่
นี่สัมภาษณ์ไอ้เชื่อมตันนกแพท
ทางนี้บัดนี้เฮ็ดกินยังไงล่ะ กินเมี่ยงบ่ ตำส้มเนาะ เอา ห่มเย็นหม่องเราอยู่นี่มีแต่กกไม้กกตอก อุดมสมบูรณ์พี่น้องเนาะ แต่ละเฮือนแต่ละหลังนี่มีแต่กกไม้กกกล้วยเพิ่นปลูกไว้ นี่แหละเนาะทางอัน หันมาทางนี้ก็ผู้พี่น้องเต็มอยู่ ทางเฮือนน้องออนนี่ก็เนาะ ยังรอระหว่างสร้างอันนี้ก็พี่น้องว่าต้องกบไม้ต้องหยังหลายหลายอย่างกันแนวอยู่อันนี้ก็เนาะ เอาเดี๋ยว รอเบิ่งนำกันอีกพี่น้องเอ้ยผลตรวจ บาดนี้มาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย นี่เลยเนาะบาดนี้ จุ่มใช่แล้วบ่เนาะ เอาจุ่มใช่เลย จุ่มทางลูกศรน่ะชี้ลง <laughs> จุ่มแช่ไว้ก่อน จุ่มให้มันวิดนะเอาลูกทางลูกศรลงหันเด้อ จุ่มแช่ไว้ปาไว้นะ ปลูกไปว่างไว้ใส่ก็ได้ว่างไว้หมองมันนั่นฮะ <laughs> เอาบะนี่เนาะรุ่นน้ำกันว่าสีออกลบหรือว่าออกบวก เดี๋ยวจักน้อยพี่น้องเอ้ย เนาะ เอาเนาะแต่ว่าอันเดี๋ยวแต่ว่าอาการนี่เจ้าว่าอยากกินส้มแห้งฉันบ่
โดย เฮาก็บ่ฮู้คือกันแต่เฮาอยากกินตลอด
เดี๋ยวอ่ะนี่ไม่นะ อยากกินส้มแล้วก็ของหวานฉันบ่เจ้าว่าเมื่อวานนี่นะ
โดย
โดย อันลูกชายคนกกนั่น จักปีกับเจ้าคน
ได้เลย5 ปี
5 ปีเนาะ
โดย
อัน ใช่สะผู้น้อยคนน้อยนั่นอยู่ไส
หั่นผู้น้อยในเตียงแม่ย่าเฮา
น้องเมียบ่
โดยหั่นผู้นอน
ใช่ปะพาไปเบิ่งแหน่ บ่ได้เห็นตั้งแต่มาตะกี้พุ่นแล้วบ่แม่น
โดย
ลุยอยู่บ่ <laughs> เดี๋ยวจังมาเบิ่งอันนี้พี่น้องเอ้ย ใส่ไปก่อน ตรวจเนาะ โธ่เอาบัดนี้เนาะ
นี่
ใช่ ว้าวแล้วอยู่อันนี้เนาะ เห็นนะบ่นี่
เห็นแล้ว
จักเดือนนะก่อนเนาะ
2 เดือน
2 เดือน
โดย
2 เดือนก็เห็นคน
<laughs>
แม่นบ่เนาะ
เราเห็นนะ
จะ
นี่
โอ้เนาะเห็นไวแท้นี่เนาะแม่ตู้
<laughs>
อันนี้บ่แม่ย่านะ
โดย
โอ้สบายดีเด้อแม่ตู้เด้อสบายดีเด้อ
อันเอามีสบายดีตอนนี้นะ
โดย นี่แหละแม่ย่าเนาะเบิ่ง
โดย
อันผู้ชายได้เนาะแม่นบ่
ผู้หญิง
ผู้หญิงบ่
โดย
เออ เป็นได้ซะกินนมป้อนข้าวหยังได้บ่ทางลูกเจ้า
ป้อนแล้วข้าวเฮายำ
โดยอันทางนั้นก็ ไผซับผู้นั้น
เอื้อยทางผัวเฮานี่
เอื้อยทางผัว
ลูกแม่ย่าเฮานี่
หรือว่าป้าเนาะ
ลูกสาว โดย
อ๋อ
แล้วเอาผัวอยู่บ้านส่ง แล้วมาลิ้นเฮือนแม่
อ๋อ โอ้ให้แท้นี่เนาะ <laughs> เอาคนนี้เนาะ2 เดือนปลายเนาะคือขี้ร้ายไว้แท้นี่บ่นี่
<laughs>
<laughs> เออ เอาบัดนี้เนาะ ห่านไอเลย โดยเอาเนาะอันนี้เฮือนเจ้านี่เนาะแม่ตู้เนาะ เออ นี่แหละใครดอกมันนี่ได้ไม้คันว่าบ่พอเนี่ยไม่เฮือนแม่ย่าหลายอยู่เนาะขอนำแม่ย่าใช้เอาเนาะ
โดย <laughs>
<laughs> ไม่เส้นนี่หลายอยู่ <laughs> ใช่ดอกแม่ย่าก็ใจดีเนาะ
โดย
ตอนที่แรกนึกว่าอันว่าสิได้โจมย้ายมาพี่บัดมัน ยังก็มันหักซะบ่ มันผุมันพังเนาะ ก็เลยรื้อออกเฮ็ดใหม่ซะเนาะ เพราะมันก็เก่านานเลย เอาบัดนี้เดี๋ยว น่าจะไล่แล้วมั้งบัดนี้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งผลตรวจนี่ได้ลานอีกเด้นี่
<laughs> ไปได้ละ
ได้ลานอีกเด้นี่เบิ่งนี่เอ้า <laughs> เด้อ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันกับผัวเจ้าพุ่นแหละเนาะ
โดย
เด้อเอ้าเดี๋ยวมาเด้อแม่ตู้เด้อ ไปเนาะน่าจะไล่แล้วล่ะ เฮ็ดเวียกเนาะซอยกันบัดนี้เฮ็ดหม้องที่หลับที่นอนนี่ ย้ายเครื่องของเข้าไป ไปจะไปเอาแต่ตอนนั้นได้มาเด้อ
โดย
ตัวดึงเตาขี้นั่นน่ะจับแต่ตอนนั้นได้มา เออ เด้อ อ่ะบัดนี้มาใส่ ผัวเจ้านำมาเบิ่งนำ
<laughs>
ใส่มาเบิ่งอยู่ฮะ ขึ้นอยู่บ่ คันบ่ขึ้นแสดงว่าผิดพลาด ใช่
บ่ฮู้
เอา ขีดหนึ่ง
สีแดงโอ้
สีแดง
อันนี้จะจุ่มฮอดพี่บ่กินนี่เนาะ
บ่ฮอดนี่
กันว่า เหี่ยวนั่นจุ่มฮอดชุดเทิงพี่อยู่บ่กินนี่
บ่ ข้างนี้
โอ้มันต้องจุ่มให้เบิดเด้นี่เนาะ
นะ
บ่วิดได้ซะนี่แต่ว่าหากมันมีขีดเดียวอันนี้เนาะ ในใดซะนี่
จูกันไหนเลยสาวจ้ะ
มีขีดเดียวเนาะจะจุ่มบิดตัวขาวนี่บ่
เออเวทตัวข้าวนี่
จุ่มบิดตัวขาวนี่ได้กินนี่เนาะ
โดยซ้ำนี่
มันไปเวทเลยแม่โลตังกลอกมาเวทดีกลอก
เออ นี่ซ้ำนี่มันบ่ได้ใหญ่ปานใด
แม่นบ่
<laughs> ใหญ่
แต่ว่าถ้าจุ่มนั่นบิดตัวขาวนี่อยู่เนาะ
โดย
เออ เอาสาพี่น้องเอ้ย ขึ้นบ่ขึ้นก็ ยังบ่การันตีได้สบายนี่เนาะแต่ว่าในนี่นั่นมันมีขีดเดียว ถ้าตำรางแล้วบ่มีเด้อ
โดย
บ่ท้อง
อืม
แต่ว่าถ้าอยากให้แน่นอนนี่ต้อง ตรวจตอนเช้าตื่นมาเลยตรวจเลยแล้วก็จุ่มตัวนี้แหละ
เที่ยงนี่บ่
ให้บิดตัวนี้เลย
โดย
เนาะ มันจะเห็นผลชัดกว่าเพราะว่าอันนี้เรากินข้าวกินน้ำแต่เราเหี่ยวออกไปเบิดเลยเด้
โดย
มันก็ได้บ่เห็นชัดปานใด เอาจังซี่เพื่อความแน่นอนบ่เชียงซื้อมา2อัน อันนี้เอาไว้ตรวจมื้ออื่นเด้อ
โดย
เดี๋ยวบ่เชียงเข้ามา มาเบิ่งใหม่อีกเด้อน้องเด้อ
โดย
เฮ็ดคือเก่าหั่นแหละเด้อน้องเด้อ
โดย
ตั้งอยู่
ทิ่มรถตัวนั้นน่ะ เอาทิ่มเลยรถ บ่เป็นหยังดอกแต่ว่า มันบ่มีจอกซ้ำอันนี้เนาะมันมีแต่ตัวตรวจอันนี้อันจอกมันนั่นเจ้าหาเหี่ยวใส่แบบขออนุญาตแบบ ใส่ กล่องลีโลหยังก็ได้เด้อ
โดย
แล้วก็จุ่มลงทางสีขาวเด้อน้องเด้อจุ่มลงแล้วก็เก็บอันนี้ไว้เดี๋ยวบ่บื้นเดี๋ยวบื้นบ่เสียงสิมาเบิ่งนำเด้อ
โดย
อันนี้เอาไว้ตรวจตื่นมาตอนเช้าบ่พอกินข้าวกินน้ำตรวจได้เด้อ
โดย
อ่ะเก็บไว้ดีๆน้องอ่ะ
ขอบใจเด้อ
โดยอ้าวเนาะมื้อนี้ ขีดหนึ่ง กำลังกับบ่ท้องเด้อ2ขีดจังท้องแต่ว่ายังบ่แน่นอนเดี๋ยวรุ่นน้ำกันอีกมื้อนี้
โดย
โดย
เนาะเพราะว่าทั้งน้องเพิ่นนี่ว่า
โดย
ประจำเดือนบ่มา2เดือนแล้วเนาะ
โดย
แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องเทื่อก็เกี่ยวกับมดลูกถ้าว่ามีลูกนี่ก็เสี่ยงต่อน้องเพิ่นอีกนี่เพราะว่าน้องเพิ่นที่ผ่านมาเลือดจางเด้ถ้าคลอดลูกมานี่เสี่ยงอีกหนักอีกเด้นี่ตัวนี้นะ สำคัญตัวนี้ถ้าบ่มีบัดนี้ปั๊บให้กินยาคุมให้ฉีดยาเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
พอแล้วลูกน่ะเอาไว้ก่อนเนาะยังน้อยอยู่
โดย
เบิ่งแยงเพิ่นก่อน อันบ่ได้กินยาคุมยาหยังเนาะ
บ่
เอาสะลอเบิ่งอีกตัวนี้ก่อนก็ได้ซะเนาะยังบ่ได้นอนตัวนี้พี่น้อง <laughs> เอาตามนั่นแหละ
อือฮึ
อ่ะเดี๋ยวมีแต่ว่าเดี๋ยวอันไปเบิ่งก่อนเอามีเอาหยังไว้ต้มก่อนเนาะทางอันน้องปลาไปน้ำบ่เชียงก็ได้เด้อ
โดย
เดี๋ยวอ่ะเนาะคนละจังว่ากันพี่น้องเอ้ย
นะ
เนาะรุ่นน้ำกัน ออกมาขีดเดียว <laughs> สร้างก็มาแล้วเนาะ เอาละพี่น้อง เป็นนี่ได้ความรู้สึกหลังจากขีดหนึ่งนี่เพิ่นบอกว่าบ่มีท้อง
โดย <laughs> เฮาบ่ฮู้คือกัน
<laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเอาแป๊บนึงนะ เอานี่แหละพี่น้องเอ้ยผลตรวจออกมาแล้วกันเนาะเอาน้องเด้อเอาไว้ต้มเด้อไว้กินน้ำกันนั่นเด้อ
โดย โดยขอบใจเด้อ
โด
ขอบใจทางบ่าวเชียงและทางผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวเชียงที่สะพานบุญให้ลูกเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง
ย
ไปไสมาไสก็ขอให้รอดปลอดภัย สา
โดยเอาสู้ๆเด้อน้องเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อ
ธุ โดย
ใกล้สิได้เฮือนได้ซานน่ะเนาะ
โดย
เดี๋ยวดีใจนำทางหมู่แซงกันเนาะ ไปตามนั้นแหละน้องเด้อ
โดย
ไปพุ่นละไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเจ้าบัดนี้ <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย น่าจะแม่นขีดเดียวหั่นล่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่เสียงเอาไว้ให้ทางน้องเพิ่นตรวจอีกอันนึงเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงเนาะ เพราะว่าจุ่มมันขึ้นมาขีดเดียว ไปตามนั้นล่ะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าบ่เสียงก็สิได้ไปต่อ อีกก่อนเนาะคลิปนี้ก็จังได๋ก็ขอมกขอบใจขอบบุญขอบคุณ พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อเนาะเข้ามารับมาชมเป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะอยู่บ้านสะแลวคือเก่าคือเดิมเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อ